พี่น้องเห็ดอีหยังนี่พี่น้อง มีมีแมงกินอยู่แดจ้ะนี่ นี่เป็นตะกิโอ๊ยบ่กินบ่ได้ดอกเนี่ยมันเป็นจั่งซี้ข้างล่างเพิ่นกินบ่ได้ดอกจ้า แต่ดอกเพิ่นงามงามนี่ นี่ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะเป็นตากินแซ่บเอานี่ นี่ ดอกน้อยๆเพิ่นนี่พี่น้องพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เนี่ยยายอรบ่เคยเห็นเด้นี่แหมแต่ว่ามีแมงกินอยู่ไดจ้าผู้ใดฮู้แน่นอนี่ นี่ ดอกเป็นตากินแซ่บยายอรมาป่าอีกเด้นี่จ้ะไม่รู้เห็ดอะไรไม่รู้ สวัสดีจ้ามื้อนี้เลิกงานแล้วก็มาป่าจ้ะพี่น้อง เลิกงานค่ำปกติวันเสาร์จะเลิกงานแต่อันแต่เว้นเด้อจ้ะแต่มื้อนี้มีลูกค้าเนาะยายอรก็เลยเอา เนาะเพราะว่าบางบางบางมื้อลูกค้าก็บ่ค่อยหลายจ้ะเอาไว้ก่อนจ้ะตั้งสองคนพู้นเนาะสิมาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องดินซุ่มๆอันนี้ป่าอันหม้องเคยมาทุกปีแหละ แต่แม่นแต่ว่าบ่แม่นหม้องที่ว่ายายเคยไปอาทิตย์ที่แล้ว อันนั้นจะติดทะเล ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะไปจะพาไปดูนะคะ ทางไปหาเห็ดจ้ะพี่น้องมืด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 จ้าทางไปหาเห็ดนะคะ พี่น้องเห็ดอันนี้งามงามเห็ดอีหยังจ้านี่เห็ดซีนบ่แม่นเห็ดซีนบ้านเฮาบ่พี่น้องเบิ่งแหน่สวยมากเลยจ้ะเห็นมันคือใบตองพี่น้อง มันเหี่ยวแล้วมั้งนี่ นี่ปาดบ่มีหนอนเลยแม่พี่น้องงามๆมึงแน่ไม่มีหนอนเลยนะจ๊ะเห็ดผึ้งหวานดอกแรกของปีค่ะนี่จ้านี่โอ้ยดอกงามอยู่ไดนี่ เกือบแนมบ่เห็นจ้ะพี่น้องเป็นป่าสนจ้ะพี่น้องป่าสน เมื่อกี้เห็นสองดอกแต่ว่ามันเห็ดกินได้จ้ะพี่น้องบ่แม่นเห็ดกินได้อันนี้ดิเบิ่งมันเห็ดผึ้งหวานบ่นี่ อืม แม่นอยู่จ้ะพี่น้องเขาเจ้าตัด นี่ ฮอยเขาตัด อันมีคนมาหาแล้วจ้ะพี่น้องบ่ได้กินดอก <laughs> นี่ฮอยเพิ่นถอนเอานี่เห็นบ่พี่น้องนั่นดอกนั่นงามงามพี่น้อง ดอกนี่สวยมากเลยจ้า โอ้ยเขาเจ้าบ่เห็นมันดำพี่น้อง <laughs> หัวมันดำพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้า ปาดงามค่ะจ้าปาดงามงาม โอ้ย พี่น้อง พี่น้องอุ้ย บ่ได้เอามีดมานำจะอ่อนลืมมีดพี่น้อง จะอ่อนลืมมีดเบิ่งแหน่ โอ้ย ปิดไว้ก่อนจ้า ถุงมือมีผมบ่ได้ใส่พี่น้องเนี่ย สวยไหมคะ นี่ให้เบิ่งปลานำจ้าเบิ่ง สวยไหมสวยไหมคะ งามบ่จ้าเห็ดผึ้งจ้าแม่นบ่นี่ แม่นบ่จ้าพี่น้อง แม่น แม่นจ้าแม่นจ้า แม่นนะคะ นี่ค่ะ งามงาม ผิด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  งามจ้างามพี่น้องอันนี้มัน อันนี้อันนึงพี่น้อง เอา เนี่ย อันนี้มันแตก สงสัยจะอ่อนเฮ็ดแตกขึ้นจังใดวะหั่นเนี่ยนี่ขาใหญ่ๆ
สามจ้า
งามๆดอกแล้วพี่น้องได้สี่ดอกแล้ว นี่ นี่จ้าไปตัด ไปตัดขามันออกอันเอาไปใส่ต้นไม้อยู่บ้านจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นออก นี่เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งเลือด ดอกใหญ่ๆเบิ่งแหน่ แม่งกินเพิ่นพี่น้อง บ่เอาดอกจ้ะ เอาไว้นี่ล่ะ พี่น้องกำลังเป็นไข่ นี่ กำลังเป็นไข่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่จ้า นี่ พี่น้อง สองอันสองอันนั่นพี่น้องอันหนึ่งจ้ะ กำลังตะเลาะแตะแหละพี่น้อง สวยสวย นี่ ยายอ่อนบ่ได้เอามีดมานำ นี่จ้า ดอกนั่นงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ ดอกนี้งามมากเลยจ้ะ ยายอรบ่กล้าเว้าแรงยายอรย้านจ้ะพี่น้องมาผู้เดียว คุณสามีถ่าอยู่ในรถพู้นเห็นบ่ งามงามดอกจ้ะ สวยมากเลยจ้ะ บ่ ยายอรลืมเอามีดมาก็ยังว่า เอาแต่ตะกร้ามาเฮ็ดงานก็เลยลืมจ้ะพี่น้องบ่ได้ทันได้บ่ได้กลับบ้านเนาะ เฮ็ดงานแล้วก็มาเลยนี่ งาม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 บ่ แต่ยายอรผู้เดียวยายอรย้าน ยายอรกลัวค่ะ บ่กล้าเว้าแรงบ่พู้นน่ะ อยู่ผู้เดียว สามีก็อยู่บักไกลหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามีอยู่ไกลไกลพู้นน่ะ หาบ่ค่อยทั่วปานใดดอกจ้ะพี่น้องมันค่ำ ยายอรมาผู้เดียวยายอรย้าน เฮ็ด สิออกไปแล้วจ้า ยายอรกลัว มาผู้เดียว มาผู้เดียวจ้ะพี่น้อง มาคนเดียวจ้า ปะ ออกไปก่อนจ้ะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้เพิ่นลักเกิดแต่ยามเหิงล่ะพี่น้อง ป๊าด นี่ นี่จ้าเขาเจ้าตัด เบิ่งแหน่เพิ่นเพิ่นลักเกิดแต่ยามเหิงจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ ป๊าด เบิ่งแหน่นี่ เจินเทินอยู่จ้าพี่น้อง ป๊าดบ่ ลักเกิดแต่มื้อเหิงบ่ตั้งแต่อาทิตย์ที่ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วพู้นล่ะคืนนั้นเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้องยายอรจะให้เบิ่งเบิ่งแหน่ ทากเพิ่นกินพี่น้องมันแต่เหงาใหญ่ๆนี่ทากเพิ่นกินเบิ่งแหน่เพิ่นกินเบิดเลยเด้อพี่น้องปะ เบิ่งติล่ะพู้นน่ะ บักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่พู้นน่ะ ทากเพิ่นกินเหลือแต่อั่นเหลือแต่ขามันพี่น้องนี่ เบิ่งแหน่ ป๊าดมีแต่มีแต่ใหญ่ๆนี่อันหนึ่ง เนี่ยพี่น้องเนี่ย เรากินหมดเลยแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เหงาใหญ่ขนาดเลยเบิ่งติล่ะพู้นน่ะ ทากเพิ่นกินแหม นี่พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้หลายเติบได้หลายดอกเติบอยู่ นี่ ได้เกือบสิบดอกอยู่เด้จ้ะแกงอิ่มอยู่เด้แกงใส่หน่อไม้เนาะ ไป กลับบ้านจ้ะกลับบ้าน กลับบ้านจ้า มืดแล้ว